สวัสดีค่ะ บริษัทรับสร้างสระว่ายน้ำเจ้าที่ยืน1ในประเทศไทยม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven นะคะ วันนี้พามาส่งมอบงานสระว่ายน้ำสวยๆกันอีกที่นะคะ บ้านคุณอลิสจังหวัดนครนายกนะคะ สระนี้จะอยู่ขนาด 5 เมตรคูณ 8 เมตรนะคะ ลึกเมตร30 ในสระเราปูด้วยกระเบื้องหินธรรมชาติสีอ่อนขาวนะคะ ทั้งในสระและนอกสระเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหน้าน้ำล้นสวยๆกันแบบนี้เลยนะคะ นี่โรยหิน สีขาวนะคะ ขาวเหลืองสวยงามมากเลยนะคะ ไฟในสระสีขาว3ดวงค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบันไดยาวสำหรับนั่งนวดผ่อนคลายนะคะ จากุซชี่3หัวแรงๆแบบนี้เลยนะคะ มีบันได3ขั้นเดินลงสระด้วยนะคะ นี่น้ำสีฟ้าปิ๊งๆสวยงามมากเลยนะคะ งานระแนงข้างสระทีมงานเราก็เป็นคนทำนะคะ นี่สวยงามมากเลยนะคะ เรามีทีมงานมืออาชีพประสบการณ์ทำสระว่ายน้ำมากกว่า 15 ปีนะคะ มีบริการ service หลังการขาย ลูกค้าท่านใดสนใจอยากให้เรารับสร้างสระว่ายน้ำสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven คิดจะสร้างสระคิดถึงเราเลยค่ะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ